เดี๋ยวเรามาทำใบพัด F1D แบบบ้านๆกันนะครับ ง่ายๆนะครับ ใช้ โฟมแล้วก็ไม้บัลซ่านะครับ แล้วก็ หมุดนะครับ ทำแบบง่ายๆนะครับ แบบนี้ แบบบ้านๆนะครับ แบบง่ายๆ เราก็เตรียมกรีซไม้มานะครับ ก็ใช้กระดาษทรายนะครับทำให้ลบเปลี่ยนลบอะไรให้สวยๆนะครับ แล้วก็ เราก็จะเริ่มทำการดัดเลยนะครับ โดยการแช่น้ำก่อนนะครับ แช่น้ำก่อน ตรงนี้เดี๋ยวผมขอซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ ซูมให้ดูใกล้ๆเลยนะครับ ให้เห็น ชัดเจนนะครับ วิธีการนะครับ ผมก็จะ นี่นะครับ ดัดเข้าไปนะครับ กับแบบ นี้ก็ทำจากโฟมนะครับ โฟมธรรมดานะครับ โฟมอัดนะครับ ก็ ถ้ามีจิก ก็ดีนะครับ แต่ว่าบังเอิญ ตอนนี้ของผมนะครับ ยังไม่มีเครื่องยังไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวรออีกนิดหนึ่งนะครับใจเย็นๆนะครับ เราจะมี ตัวช่วยออกมานะครับ ตรงนี้นะครับ ผมก็นี่ครับดูใกล้ๆนะครับ ผมก็จะ ใช้เข็มหมุดนะครับ ปัก นะครับ ตรงนี้ หาอะไรรองก็ดีนะครับ เอาโฟมมาลองไม้ตรงนี้จะได้ไม่เป็นรอยนะครับ ไม่เป็นรอย ตรงนี้นะครับ ผมก็จะ ใช้หมุดนะครับ ปักลงไป นะครับ อย่าให้โดนไม้นะครับ ต้องปัก ต้องนี่นะครับ นี่ครับ ปักลงไป โดยที่นี่นะครับ มันจะ นี่ครับ เป็นขนาด ไม้ตรงนี้นะครับ ก็เป็นไม้บัลซ่านะครับเกต ก็ คัดนะครับ คัดเป็นไม้ที่ ค่อนข้างเบามากๆนะครับ เพราะว่า F1D เนี่ย เครื่อง เปล่านะครับ เครื่องเปล่าคือเครื่องที่ยังไม่ได้รวมยางเนี่ย น้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณ 1.2 นะครับ ถึง 1.4 โดยประมาณนะครับ ต้องโค้งนะครับ ตรงโค้งก็จะ นะครับ ผมก็จะไล่ค่อยๆนะครับ เย็นๆ ไม้เราต้องแช่น้ำไว้ นานพอสมควรนะครับ ชั่วโมง 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง หรือจะค้างคืนก็ได้นะครับ ค้างคืนก็ได้เนี่ยพอโค้งเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะ ปักเข็มหมุดเหมือนเดิม ตรงนี้ต้องระวังนะครับ ปักแรงไม่ได้ครับ ไม้มันจะเป็นรอยนะครับ หรือก็อาจจะใช้ อะไรมาลองก่อนก็ได้นะครับ นี่ นี่นะครับ นี่ ตัดไปเลยนะครับ แห้งไป ก็มาแล้วก็ กด ให้ก่อน ให้มัน แนบกับระวังอย่ากดแรงนะครับ เพราะว่าไม้บัลซ่ามัน เบามากนะครับ และเราขัดนะครับ ให้สวยงามตามชอบนะครับ ตามชอบเลย ชอบแบบกลมแบบเหลี่ยม นะครับมันก็จะ ค่อนข้างกลมนิดนึงนะครับ นี่นะครับ โฟมปักก็เป็นโฟมธรรมดานะครับ แต่แค่ต้อง ระวังนิดนึงนะครับ ออกมือเบาๆ เพราะว่า มันค่อนข้างอ่อนโยนนะครับ เนื่องจากมันมีน้ำหนักที่เบา นี่นะครับก็เป็นอัน เสร็จนะครับเสร็จสิ้นนะครับสำหรับปีก ไม่ใช่ปีกนะครับ <laughs> เป็น ใบพัดนะครับ เป็นใบพัดของ F1D นะครับ มี จะมีหลายคนนะครับสงสัยว่าได้ยาว กี่เส้น ส่วนยาวกี่เซนเนี่ยก็จะตาม ในแบบเลยนะครับแบบแปลนเลยนะครับ ซึ่งใครสนใจนะครับ นี่ครับจะได้ ใบพัดทั้งสองข้างนะครับ เรียบร้อย นี้นะครับ ก็รอให้แห้งหรือจะคนก็จะ ตากแดดเข้าเตาอบอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเป็นโฟมนี้เข้าเตาอบไม่ได้นะครับ ต้องตากแดดนะครับ ก็ นี่ก็จะทิ้งไว้ จนแห้งนะครับทิ้งไว้แห้งเลยนะครับ ก็ยังไงก็ฝาก ผมนะครับ ก็ครูชาตินะครับ ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ กับเทคนิคการทำใบพัด อย่างง่ายๆ ขั้นตอนที่ 1 EP 1 นะครับ ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ นักบินน้อยของครูชาติ